รีวิวสอบเข้าแพทย์รอบสองเย้
<chuckles>
แนะนำตัวค่ะ
ผมดุลยฤทธิ์ นันทนารักษ์นะครับก็ชื่อเล่นชื่อฟุกเนาะหรือว่าเพื่อนเรียกดุลก็ได้เหมือนกันครับผม
ค่ะ ไม่แล้วเรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงคะ
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่แพทย์ชนบทครับผมเรียนกับคณะศิริราชเลยที่มหิดลครับผม
อืม ก็แพทย์ชนบทเนี่ยมันแตกต่างจากแพทย์รอบอื่นๆยังไงบ้าง
ก็แรกๆเลยก็คือช่วงในช่วงของการเขาเรียกว่าเรียนปี4ปี5ปี6ครับผมช่วงคลินิก
แล้วแบบ
เนาะก็คือเราอะจะไปเรียนที่โรงพยาบาลราชบุรีแทนตามโครงการทุนของเราครับผมซึ่งถ้าเป็นแพทย์ศิริราชเนี่ยเขาจะเรียนที่โรงพยาบาลศิริราชเลยในชั้นคลินิกครับผม
คือมันเป็นแบบอะไรนะแพทย์ชนบทเนี่ยมัน feel ทุนมันมีทุนไหมหรือว่ายังไง
ก็ทุนเนี่ยจริงๆแล้วเคยมีครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขายกเลิกไปแล้วเป็นทุน ODOT
อย่างแบบก็มีแต่ละภาคใช่ไหมคะอย่างของพี่ดุลนี่พี่ดุลอยู่จังหวัดอะไรทำไมถึงได้เรียนแบบแพทย์ชนบทมหิดล
คือ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยมหิดลเนี่ยก็แต่มันก็จะแบ่งเป็นเขตจังหวัดไปอีกทีหนึ่งครับผมก็คือในเขตของผมจะเป็นของราชบุรีเนาะก็จะมีสุพรรณ ประจวบเพชรบุรี
อ่า
ราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีครับผมประมาณนี้แต่ว่าก็จะมีในเขตอื่นอีกที่มหิดลรับมาก็จะเป็นแพทย์ชนบทเหมือนกันครับผม
อืม ซึ่ง
ในมหิดลเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3แพทย์ก็คือมันจะมีแพทย์ชนบท แพทย์ศิริราชแล้วก็แพทย์รามาซึ่ง ในแต่ละสายของแพทย์ชนบทเนี่ยมันจะมีอยู่4สายก็จะมีคนในนั้นก็มีราชบุรีแล้วก็จะมีในจังหวัดอื่นๆอีกครับผมก็คือแต่ว่าราชบุรีเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าราชบุรีไปเรียนกับศิริราชแต่ว่าอีก3อันน่ะจะไปเรียนกับของรามาครับผม
อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าอย่างแบบถ้าจังหวัดอื่นหรือว่าอยู่ภาคอื่นของก็มีแต่แบบแพทย์ชนบทของที่อื่นใช่ไหมเหมือนจินเคยได้ยินแบบแพทย์ชนบทของมอเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็จะมีเหมือนกันครับผมแต่ว่าก็จะ วิธีการเข้าก็คือจะขึ้นอยู่กับที่เขาประกาศเลย ก็เราต้องดูประกาศด้วยครับผมส่วนหนึ่ง
อืม แล้วเป็นหมอเนี่ยต้องเรียนเก่งไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ไม่ต้องเรียนเก่งมากนะก็คือก็พยายามเก็บเนื้อหาให้แบบพอครบอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับผมเน้นความเข้าใจมากกว่าเน้นจำจะดีกว่าครับผม
ว่าแบบ แบบว่าแบบ แล้วเต็มตัวตั้งแต่มไหนคะ
เออ <chuckles> ถ้าถามตรงๆก็ประมาณม6เทอม2นะเพราะว่า
<laughs> ไม่น่าถาม แล้วม
จริงๆแล้วม 5แบบผมแบบสอบสอวนด้วยไงก็เลยแบบมันเลยจะแบบวุ่นวายหน่อยหนึ่ง
แบบต้องแบบ รีวิวหน่อยค่ะสวนค่ายไหนคะ
เออได้คล้าย2ครับผมคือปีผมมันพิเศษตรงที่ว่า คือปกติอะปีอื่นอะ คือเขาไม่ติดโควิดไงเขาก็แบบว่าแบบสอบค่ายหนึ่งก่อนแล้วค่อยแบบสอบค่าย2ใช่ไหมแต่ว่าปีผมคือมาถึงก็คือสอบเข้าค่าย2เลยก็จะไม่มีค่ายหนึ่ง
อืม
ใช่
แล้วแบบค่ายสองได้ช่วยอะไรไหมในการสอบเข้าแพทย์เนี่ย
เอ
เออชีวะค่ายสองเนี่ย
อ ในสอวนเนี่ยจะช่วยในการสอบเข้ารอบหนึ่งนะแต่ว่ารอบผมเนี่ยคือไม่ช่วยอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
อ๋อก็อย่างคำถามแบบอย่างรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้กันเลยว่าแบบเราต้องมีคำถามสอบสัมภาษณ์เพราะว่าคะแนนส่วนใหญ่ที่ยื่นอ่ะมันแบบไม่ใช่คะแนนแบบ100%ขนาดนั้นนะเนอะ
ใช่
ก็มีคำถามอะไรบ้างคะแบบคร่าวๆเราจะแบบอุบอิบไว้เดี๋ยวเก็บไว้เป็นความลับมหาลัยบ้าง
ใช่ก็ยังบอกไม่ได้หมดเนาะเพราะว่าแบบบางทีแบบมันจะมีแบบสัญญาหรือว่าแบบอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ก็
อ่ะงั้นเอาแบบคร่าวๆว่าพี่ดุลเจออะไรมาบ้างแบบคำถาม
คำถามส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ คือเขาว่าจะถามแบบความรู้รอบตัวเรามากกว่าอย่าง ยกตัวอย่างได้ไหมเนาะอย่างปีผมเขาจะเกี่ยวกับแบบ พวกโรคอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
แต่ว่าก็คือเราพยายามแบบรู้ความรู้รอบตัวไว้เยอะๆแล้วก็อย่างที่บอกเนาะอย่าแบบเน้นจำอย่างเดียวเน้นแบบเน้นความเข้าใจจะดีกว่าเพราะว่าแบบคือแบบเขาถามวิเคราะห์อะไรประมาณนี้ครับ
กินเคยได้ยินนะแบบเขาจะมีคำถาม feel แบบเหมือนแบบถามว่าแบบเรียนหมออะไรนะหนักนะได้ไหมไหวไหมอะไรประมาณนี้ไหมมีไหมมีไหม
อ๋อใช่ก็คือถ้าเขาแบบถ้าเขาถามว่าสมมุติว่าอันนี้แบบผมอาจจะไม่ใช่เคสผมนะแต่คือเหมือนกับว่าผมแบบเคยฟังๆมาอยู่จากแบบที่อื่นนะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาถามว่าแบบเรียนไหวไหมแล้วแบบเด็กอะตอบว่าแบบผมไม่อยากเรียนผมโดนแม่บังคับมาก็คือเขาจะขีดชื่อออกเลย
อ๋อก็เผื่อแบบคนไหนแบบโดนบังคับก็จะได้แบบมีตัวเลือกทางอื่น
ใช่ก็คือ แบบเขาก็คือขีดชื่อออกให้เลยเขาแบบเหมือนเขาช่วยเด็กด้วยครับผม ก็แล้วก็ที่คณะถ้าแบบพูดถึงเรื่องนี้นะที่คณะเขาจะแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปบอกกับพี่คือคณะเราอะมันจะมีแบบพี่ที่เขาไปมาดูแลนะเขาจะไม่ได้มีแค่อาจารย์อย่างเดียวนะถ้าสมมุติว่าเราไปบอกกับพี่เขาอะ ว่าเราแบบเฮ้ยเราไม่อยากเรียนหมอแล้วก็คือพี่เขาก็จะช่วยเราไงดีถ้าเราแบบเราไม่ไหวจริงๆอะถ้าเราบอกพี่เขาอะพี่เขาจะแบบพยายาม retire เราออกเลยเขาพยายามช่วยเราเลยเพราะว่าเขาจะแบบไม่พยายามดันแล้วก็ฝืนเรามากประมาณนี้
อ๋อ งั้นก็ตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งมาได้นิดนึงแล้วเป็นไงบ้างคะรีวิวหน่อย
ของศิริราชเนี่ยเหมือนผมเคยเห็นมีมอยู่นะที่แบบจุฬากับรามาคือเขาว่าเรียนกันหนักมากเลยนะแต่แบบศิริราชปีหนึ่งนี่คือแบบโอ้โห โคตรชิลชิลมาก
อืม
เทอมหนึ่งอะ คือแบบจากอันนี้มันเป็นหลักสูตรใหม่เนาะของผมอะคือวิทย์อะวิทย์22หน่วยกิตนะยุบเหลือแค่5ก็เลยแบบโอ้โหสบายมาก
โอ้ เหลือเฟือคาด <chuckles> แต่ว่าปีหลักๆก็น่าจะหนักแล้ว
ใช่ ใช่ปีหลังๆเดี๋ยวแบบเทอม2นี่ก็จะแบบวุ่นวายแล้วเพราะว่าแบบมันต้องแบบทำหลายๆอย่างด้วยแล้วก็วิชาเพิ่มมันเยอะมากเลยใช่
งั้นเก็บพี่ดุลไว้เดี๋ยวเผื่อแบบให้ถ่าย vlog เรียน <chuckles> แพทย์ว่าเป็นยังไงบ้างให้คนอื่นดู
ครับ
มีคำถามอะไรอีกไหมที่แบบอยากจะเล่าให้น้องฟังหรือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับน้องคนไหนที่แบบอยากเข้าแพทย์อยากจะบอกอะไรไหมอะไรประมาณนี้
อ๋ออันดับแรกเลยก็คือเรื่องหนังสืออะคือเราอะเราบอกก่อนว่าเราอะไม่ใช่คนเรียนพิเศษเนาะคือ ไม่เรียนพิเศษเพราะอะไรนะ <chuckles> ไม่มีตังค์
จบเลยคำตอบ
เอาตอบตรงๆก็คือไม่มีตังค์เพราะว่าคือเราไม่มีแบบเงินแบบไปซื้อคอร์สหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยคือเราพยายามแบบ อ่านหนังสือเองใช่ไหมแต่คือเวลาเราอ่านอะ เราพยายามแบบก็คือเราจะเน้น concept เดิมเลยก็คือเน้นความเข้าใจเนาะมากกว่าการจำด้วยความที่ว่าคะแนนอะเวลาในรอบเรานะก็คือกสพทมันจะเป็น
คือ
70%แล้วก็สอบสัมภาษณ์อีก30เนาะ
อืม
คือเราจะไม่ต้องสอบความถนัดแพทย์นะในรอบเราของมหาลัยเราเนาะของมหาลัยมหิดลก็คือ PI อะเราเรียก PI นะพี่พิมพ์แพทย์ชนบทก็คือเราอะจะไม่ต้องสอบความถนัดแพทย์ ก็คือไอ้30%นั้นน่ะ ที่เวลาเขามาคิดอัตราส่วนเขาจะคิดจากส่วนของสัมภาษณ์แทนแนะนำนะ70คะแนนนะคะแนนเต็ม70นะในส่วนของส่วนแรกอะพยายามทำให้มันเกิน40อะก็คือโอกาสติดก็จะเริ่มเยอะแล้ว
อ่า มันมีคะแนนเกณฑ์ขั้นต่ำไหมคะว่าต้องได้แบบขั้นต่ำเท่าไหร่
อ๋อใช่ๆๆ ทุกวิชาห้ามต่ำกว่า30นะก็คือสมมติว่า
อ๋อ
เต็ม100สมมติไทยเต็ม100แล้วเราได้29อย่างเงี้ยแต่ว่าแบบวิชาอื่นแล้วแบบ80 80 80เลยก็คือเราก็ไม่ได้นะ
อ๋อโอเคเลยก็
ใช่ต้องแบบพยายามไปบริหารมาด้วยนะแบบบางคนแบบคือเราอะอย่างเราก็แบบไม่ค่อยเก่งไทยเก่งอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าเราก็แบบพยายามเนาะ ก็ให้มันแบบได้สักประมาณแบบ50ก็ยังดีอะเออประมาณครึ่งๆหนึ่งก็ยังดีเพื่อแบบเอาไปตั๋วเฉลี่ยกันนี่
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลพอสมควรแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการสอบเข้าแพทย์เพิ่มเติมการเรียนการหนังสือก็สามารถเม้นถามมาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้พี่มาตอบให้เอง
โอเคค่ะ
เย้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย